สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์เหรียญ DOGE นะครับ ก็เป็นเหรียญมีมยอดฮิตนะครับใน หลายปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ ในช่วงนี้นะครับ กระแสมีมก็เริ่ม หมดไฟนะครับ ก็เอามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ สำหรับเหรียญ DOGE นะครับ ก็ปรับตัวลงมาจาก 0.46 นะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะ ก็ลงมายาวๆเลยนะครับ ซึ่งผมเคยคาดการไว้นะครับ ก็นานพอสมควรแหละนะครับตั้งแต่ปี 24 นะเดือนธันวานะครับ ก็ไปยังแตะยังจุดสูงสุดนะครับที่ 0.46 นะครับนะในมุมมองตรงนี้นะก็จะเป็นโซนที่ สาย long นะครับเขา TP แล้วสาย short เขาเริ่มเปิดกันนะครับเนาะก็จะเป็นมุมมองของการสิ้นสุดการขึ้นในระยะแรกนะครับ ก็กำไรเยอะมากนะครับในตอนนั้นกันนะครับสำหรับมุมมองนี้นะก็หลังจากนั้นนะครับก็ TP นะครับ S นะครับมันจะอยู่แถวโซน 0.11 นะครับต้นๆเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่ามุมมองของภาพรวมของ DOGE เนี่ยจะมองยังไงต่อไปนะครับแล้วน่าล่าสุดนะครับมันก็ถ้าสมมุติว่า จากโซนนี้นะครับลงมาถึง 0.11 เนี่ย ตอนนี้ก็ลงมาประมาณ 64% แล้วนะถ้าจากวิเคราะห์เนี่ยประมาณ 70% ได้นะ จากที่ เคย ลงโพสต์ลงข้อมูลกราฟไปนะครับ ตอนนี้ลงมา 70% แล้วนะครับ ก็เป็นช่วงที่สวนกระแสตลาดนะครับ ในช่วงที่ altcoin season มีโอกาสที่จะ to the moon นะครับนะในปีต้นปี 24 อย่างเงี้ยนะครับ DOGE ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ หลังจาก ที่อีลอนปั่นนะครับเนาะในช่วงทำชนะเลือกตั้งแล้วก็มีการเข้ารับตำแหน่งพิธีสาบานนะครับ DOGE ก็เป็นตัวเต็งเลยแหละ เพราะว่ามันมีโอกาสนะครับนะมันมีโอกาสที่จะโดนปลุกปั่นกันได้ง่ายนะก็มีการ เข้าของราคาแบบโอ้โหหนักมากนะครับนะแต่พอหลังจากเข้ารับพิธีสาบานเสร็จนะครับนะ ก็อย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะ20 มกรานะ แดงเทเลยนะครับ ก็สุดท้ายมาลงมาแถว 70% นะ แล้วผมมาคาดการไว้ที่ 1.0.11 นะ ก็เป็นโซน TPS ละนะครับ ก็จะเป็นโซนที่อาจจะลงได้ถึง 0.877 0.08771 นะครับ เนี่ย ก็จะลงทั้งหมดเนี่ยประมาณ 81% นะครับ ก็จะเป็นโซนแนวรับละนะครับ ซึ่งในมุมมองของผมนะครับ ปีนี้ผมไม่เห็นครับไอ้ Litecoin นะครับ วิ่งถึง 200 ไม่เห็น วิ่งถึง 400 ก็ไม่เห็นนะ ปีนี้วิ่งแค่100กว่าเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงที่ Bitcoin มันปรับตัวลงเนี่ย ไอตัว DOGE เนี่ยอาจจะลงตามได้นะครับ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ 168 นะครับ ซึ่งเป้าหมายที่ผมเอามาอัปเดตวันนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะ เพราะว่าอันนี้เป็นกราฟที่โพสต์ไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มุมมองของ Bitcoin เนี่ย ถ้าเกิดมันลงได้ถึงประมาณ 48,000 49,000 50,000 เนี่ย ไอตัวเนี้ยแถวแถว 0.1 น่าจะเอาไม่อยู่นะครับนะ อาจจะลงต่อได้จากปัจจุบันเนี่ย จากราคาประมาณโซน 17,000 อ่ะประมาณนี้นะ17,000เนี่ย 0.177 เนี่ย อาจจะลงต่อได้อีกประมาณ 50% นะครับ ซึ่งมันอาจจะหลุด 0.8771 เนี่ย 8,700 เนี่ย และรวมกับ panic อีกมันอาจจะลงมาถึง 0.5 เลยนะครับนะอาจจะเป็นการทิ้งไส้อะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย Doge เนี่ยลึกๆนะครับโซน buy เนี่ยมันยังอยู่นะครับใน wave 4 wave 4ขึ้น wave 5ปลายปี Doge กับ Litecoin นะครับน่าจะไปกับ BTC ได้นะครับเพราะเป็นโซนที่ราคาต่ำนะครับถูกเคลียร์มาราคาต่ำแล้วเป็นโซนที่มีการเก็บของนะครับ เก็บของนะครับ เก็บของนะครับ แล้วก็เก็บของ ถ้าเกิดลงมาประมาณนี้นะครับ เป้าหมายที่จะขึ้นคือ 0.8 นะครับนะสำหรับ Doge นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลงตาม BTC ก็อีกไม่กี่เดือนนะได้เห็นนะประมาณ 1-2 เดือนนะหน้าเนี่ยเมษาพฤษภานะครับ เราอาจจะได้เห็นแถวๆ 0.5 0.05 ถึง 0.08 แล้วกันนะครับ เกริ่นๆไว้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับ ก็จะเป็นโซนรับของนะครับ ตอนนี้มันไม่มีอะไรให้เล่นนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับ เพราะว่าจุดเล่นมันอยู่แถว 0.46 นะครับ ถ้ามันก็ไม่มีใครถือยาวมาขนาดนี้นะครับ น่าจะขายหมูมันไปหมดแล้วนะครับในมุมมองของการเทรดนะครับ แต่สำหรับ Doge เนี่ย ถ้าจะซื้อนะครับในมุมมองของผมนะครับ ต้องรอจุดที่ได้เปรียบดีกว่านะครับนะถ้าซื้อแบบนี้นะครับ แต่ว่าต่ำแล้วอาจจะเจอต่ำกว่าครึ่งหนึ่งอะตอนนี้16,000ใช่ไหม16,800อาจจะเจอประมาณ88,000เงี้ย8,000 5,900เงี้ย6,000อย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับสำหรับ Doge เนาะนะครับ ซึ่งมุมมองนะครับ ผมก็จะมองเลยเถิดประมาณ 0.05885 นะครับ แล้วเป้าหมายกาวๆเลยนะครับ เป้าหมายกาวๆในช่วง season นะครับ altcoin season นะถ้า Litecoin เนี่ยนะครับเนี่ย Litecoin เนี่ยมันอยู่ในโซนที่ดูแล้วน่าสงสัยนะมันไม่วิ่งเลย เหมือนการเก็บของใหญ่มาก อันนี้จะเป็นตัวที่วิ่งวิ่งพร้อมกับ Doge นะครับ นี่นะครับ ดูนะ pattern คล้ายๆกันนะครับเนี่ยมีการเก็บของ Doge ก็วิ่งนะครับอันนี้มีการเก็บของนะครับ LTC เก็บของขึ้นมา Doge ก็วิ่งนะครับพอมันลงก็ลงพร้อมกันเลยนะครับ pattern คล้ายๆกันนะครับ นะในมุมมองตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอตัว Litecoin กับ Doge เนี่ยจะเป็นเป้าหมายหลักนะครับผมว่านะน่าจะปลายปีนะครับเผลอๆอาจจะถึง1ดอลก็ได้นะครับสำหรับ Doge เนี่ยนะอาจจะถึง1ดอลได้ นะแต่ตอนนี้ก่อนถึง1ดอลเนี่ยนะครับนะใช้คำว่าก่อนถึงเนี่ยอาจจะเจ็บตัวก่อนนะครับ ไปไหนละกราฟ ตายนะครับ นี่นะครับ ก็กลัวจะไปถึงนะมันต้องมีน้ำตากันเกิดขึ้นก่อนนะครับเนี่ย โซนก็ประมาณ 0.8 ถ้ามากกว่านั้นก็เกิน1ดอลก็นนอยู่ในโซนถ้าทะลุ1ดอลได้ก็ อยู่ในโซนระหว่าง 0.9 ถึง 2.3 นะครับ นะในก็กาวเกินนะประมาณเนี้ย 0.8 นี่แหละกำลังดีนะก็จะเป็นมุมมองที่โอขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าสมมุติ เทรดจากตรงนี้ 1,200% น่าจะได้นะคือปกติเหรียญนี้มันก็วิ่งกันประมาณ 1,200% ได้อยู่แล้วนี่ นี่มัน 12,000 นะปัจจุบันคือ 1,200 นะคนละนี่ระดับกันเลยนะครับโอเคนะดอทเนี่ยประมาณนี้นะสำหรับการวิเคราะห์เนาะก็เดี๋ยวไปรอดูว่า โซนที่วิเคราะห์มาตั้งแต่ธันวานะ เราจะได้เห็นมัน TP แถว 0.1 ไหมแล้วก็ วิเคราะห์วันนี้นะครับนะก็เก็บไว้ในอนาคตนะครับเพราะว่าเวลาคือคำตอบนะครับนะก็อย่างที่ผมบอกนะผมก็จะมองเพี้ยนๆหน่อยนะครับนะก็คือมองอะไรที่มันสุดโต่งนะครับนะมันก็อาจจะตอบไม่ได้นะบางทีเอ้ยเป็นไปได้เหรออย่างเงี้ยมันจะลงได้ลึกขนาดนั้นเป็นไปได้เหรอมันก็เป็นหลายๆมุมมองที่เข้ามาฟังแล้วบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับนะก็ส่วนใหญ่มันก็อยู่ที่เวลาถ้ามันเป็นไปไม่ได้ก็แค่นั้นเองนะครับแต่ถ้ามันเป็นไปได้ก็เป็นโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็ไม่มีใครเล่นมันอยู่แล้วดอทนะครับเพราะมันเป็นราคาที่ ไม่ชัดเจนนะใช้คำว่าไม่ชัดเจนแล้วกันเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ